เด้อสบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเยี่ยมลูกกะหน้ามื้อนี้เนาะเพิ่นมาออกมาแต่โรงพยาบาลใหม่เนาะเออห้องหมอก็แม่นเออเด้อเสียหวานก็ได้เออเพิ่นจัดถ่าอยู่นี่เด้กะหน้า
สบายดีพี่น้อง กันเนี่ยกันเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เออนะ
ก็ได้เอานี่มาต้อนนะพี่น้องเดิน
เออ
ลูกสาว
มาสู่
เออ
ลูกสาวสั่งเป็ดมันมา
สุกี้
เออลูกสาวเอาสุกี้มาต้อนเออ
กี้มาให้
ก็หันขายอาหารเนาะกับคนนี้
เออ
เออกับมัน
ยังมาต่อ
ไป
มามักม่วงเนาะนี่เนาะมัง
เออ
นี่ มักม่วงสบๆเว้ย พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ยิงแชร์อยู่พี่น้องเอ้ย
กันเด้อไปกินเหมือนกันพี่น้องเด้อ ไปขับไปไปดิ แล้วมีต้นไม้นี่ โอ้เฮงเนาะเออมีคนเฮงเป็นต้นเผานี่
พอกุ้งแล้วถึงเลขสามโต
เออทานโต๊ะก็ถือเออจะมาเอา เดี๋ยวพี่น้องเด้อ มาเพื่อนฮอดเพื่อนกันได้เลยพี่น้องเอ้ยไป กลับไป พี่น้องเด้อ เอามาหอดหอมกันได้เลยโอ้ย
ได้เลยพี่น้องนะ
เอาเบิ่งลูก ลูกหลานเลย
นอนเอา
เออ
ผมก็นอน เดี๋ยวเอามาผ่านให้เนี่ย
เออ
สุกี้
สบายดีสบายด
เออี เออฝันดีเนาะเห็นฝันดีโอ้ยเห็นมาให้เฮงเลยดิ
เพิ่นรับอยู่บ่เฮ้ย
เอาทองมาก่อนแล้ววันนี้
เรามาก่อน
เออ ลืมสุดท้ายก็ลืมเลยยินข่าวอยู่โอ้
ต้อง สบายดีพี่น้องเลย
สบายด
เออี
มาหาเจ๊โอ๊ตมานี่มาเยี่ยมมายาม <laughs>
เออ เออ
น้ำนมก็ออกอยู่บ่
ยังไปนอน ห่างไฟต้มน้ำร้อนด้วยต้มระเบิด
อ๋อ อันนั้นได้กินอยู่บ่เฮ้ยนมขิงนะ
โอ้นอนขักเลยเนาะ
น้ำขิงได้กินอยู่บ่
เออ
น้ำคิงยังเลยยังเลย
ยังหมอยังบ่ได้ให้กิน
เออ
บ่อืม
น้ำ
เออ
เพิ่นซื้อไปทางซื้อน้องเมฆแต่ว่า
ต้องกินนะเออนอนขักเลย
น้องเมฆน้องเมฆ
บ่ได้ให้มันเด้อพี่น้องเด้อน้องเมฆเด้อ
น้องเมฆบ่ เออน้องเมฆขลา
ผู้ชายเด้อบ่
เออ
ผู้ชายเลย
ผู้ชายได้บ่เมฆกะลาได้
เออเออ
เมฆนี่แหละนี่
เออ
เออ
เมฆจันท่าแม่เป็นตั้งให้
เออ
อืมซื้อแท้หาได้
จะทาบ่
จันทา
แม่จันทา ก็ดีแหละ
เกิดมาเฮงเลยมาเฮงเลยโอ้
อือ
พี่น้องทั้งคนถือเลขดำเนาะเนาะ
แม่นบ่ถึกบ่
เออ เอา
แม่ก็ถึกอยู่เว้ย
เอาสามโลสองเนาะมันก็ซื้อเลขงูแล้ว
สามสองเจ็ดสองซื้อ
เออ
แม่บ่ได้ซื้อ
อืม
เออ
เออซื้ออยู่บ่ถือนะ
เออผู้ซื้อก็ถือเบิดทุกคนเนาะ อ่าดีใจดำดีใจดำ มาเฮงนครคือศึกษาเด้อไปเด้อ เด้อดังเด้อดังเด้อเออบ่ทำเด้อทำเด้อ ดำรวยรวยเด้อ
<laughs>
เป็นลูกมันยิงมีแต่นำเลย
เออ สามสองได้
เออเออเอาจากหาคนก่อน
<laughs> สองได้
บ่เขาบ่อยากดก จับ
<laughs> รวมไปประมาณอันนั้นเบิดทั้งสองกันบริหาร
เออ
เออ
เนาะท่านน่ะสาม
เออก็บ่ติงบ่นิ่งเลยเนาะนี่
นอนรับเด้
โอ
นอน
ถ้าเราอาบน้ำ
้รักคักเลยนี่
อืม
นอนรับ
อาบน้ำแล้วก็นอน
โอ้
เอ้านึกว่ายังบ่ได้ออกมาพ่อผัดมาเฮือนโรงพยาบาลก็เลยว่าโอ้ยเขาออกมาแล้วออกมาพี่เลย
เออ เอาก็เราถามไปแล้ว
ก็เลยจับแต่ทุกกี้มาก่อน
บ่เบิ่ง
แม่ว่าเออสนักก็สิออกไปเด้อว่ะ
เบิ่งคลิปเนาะ
บ่ได้จาก
เห็นเออมันคิดอยู่
เบิ่งคลิปตอนตอนสุดท้ายมันบ่ได้เด้งขึ้นเฮ้ยตอนยังบ่ได้ออกมานะแม่ผัดวานเอ้าพ่อว่าอยู่พุ่นได้ได้ว่ะพ่อเพิ่นมาเวียกซิโนเด้เพิ่นได้ออกมาเลย แรกก็ได้เอาทุกกี้ออกมาพี่ก่อน บ่ได้แป้งได้สูตรฉันเลยเฮ้ย ถ้าแม่ฉันมาใหม่
อืม
อ้าวเพิ่นมารับรับแต่ดนนะบ่นี่นะ
รับแล้ว
เอออาบน้ำหลับเนาะ
ถึงแล้ว เราเพิ่งเติบอ่ะ
อืม
ว่าบ่ได้นอนอยู่พุ่นเนาะ
บ่ได้สอแล้วบางค่ำกลางคืน
อยู่พุ่นบ่ได้สอนอยู่พุ่นน่ะ
ว้าบ่ได้นอน
ฮะ ให้บ่
คืนบ่นอน
กลางคืนไม่นอน
เออก็ขึ้นไปให้
อันนี้นี่พ่อนี่จัดการนั่นแหละนี่
เออ เออ
โอ้ยนอนพักผ่อนแล้ว
ไล่มันได้
เออว่ะ
นอนเลยจนแจ้งทับ
<laughs> เที่ยงคือ จะบอก
เออ
เธอต้องเปลี่ยนเวรเลยเฮ้ย <laughs> เออเปลี่ยนเวรยามได้ช่วงเวลาอัน แตงโมแตงโมต้องตื่นขึ้นมาเองแล้วเนาะเด็กน้อย
เดี๋ยวว่า
มัน
มาจะให้
มันข่าวเยอะอยู่
ขี่จังหน่อยมันเหี่ยวจังหน่อยมันขี่มันคนมันเปียกมัน
อืม
เออแม่นแล้ว
เธอบ่ได้ไปไสแล้วต่อไป <laughs> เธอเลี้ยงดีๆเลย <laughs> เนาะ
โย
เล็กน้อย
ผู้ใดเป็นปีสองปีผู้ใดมันจังอันนั้นใด
เนี่ย บ่บ่ว่าดอกเออ
ปีเด็ก บ่ปีแรกๆหั้นยังบ่ได้นั่นใดยังเบิ่งกันอยู่แบบนี้แหล้วนี่
มันสี่ห้าเดือนนี่แหละ
บ่ถึงว่าตอนที่ว่ามัน้เอ่อ
โอ ย
บ่สี่ห้าเดือนนี่บ่พูดเป็นเด็กนี่นะ
<laughs> จะได้ลูกเพิ่น
แล้วกินกินนมแม่ก็สบายไปเลย
จะได้ลูกเพิ่นเป็นครัว <laughs> เสียเดือน แค่นั้นแหละแต่อันหลายคนมาเบิ่งซอยกันบ่ช่วงนี้
หลายคนอยู่
อืม
อู้อู้ไปซื้อให้ได้เห็นนี่ พระเฒ่าฮุบอยู่ให้อยู่ฮะ
ซื้อเอง คอยแล้วซื้อ
มันมีแบบมันมีตัวนี้บ่
ซื้อบ่ถ้าก็ตัวหนึงว่า
มันมีตัวอันโยกเองบ่
โอ้
เดี๋ยวไฟฟ้าโยกเองเลย
จะบอกเอ
เออ
ปล่อยเองเลย
เสียบไฟฟ้าได้
อ
ก็สบายเนาะ
โอ้มันมีอยู่
แต่ว่าตอนช่วงน้อยๆนี่เขายังบ่อยากปล่อยมัน
เออ มันสิยามเนาะ
มันตกใจ
เออ
เขาสิแพงนอกแหล้วเนาะอันนั้นน้องลุงเนาะ
อืม
แม่นครับ
เออ มีแต่ช่วงเที่ยงคืนโตต้องลุกขึ้นมาตลอดเด้อเฮ้ย
เออ
เอาเออ
เออเปลี่ยนก็ได้เฮ้ย ส่งเองเป็น
เดี๋ยวสั่นมันจะได้ด้วยพอดี
โอ้ย
โซนนั้นเองปะให้มาทอบได้เองบ่ได้สอได้
เออ
บ่ได้ตี
เฮาเมื่อยเฮาปะให้มาทอบได้
อืม
ช่วงน้อยๆเฮาบ่ได้สนได้เองก็รับเอาเองได้
น้าเอ้ยน้าเอ้ยเซยเอ้ยสามเถื่อบ่ได้
โยเนี่ยคนหนึ่งกำลังนอนเนาะ
บ่แล้วเฮาก็เวียนเวียนกันเลยเฮ้ยเนาะเฉพาะเฮากันลุกเงียบก็ยังยากเลย
อืม แต่น้าสาวเพิ่นกับผู้แม่แล้ว เราก็หิวอยู่หิวนอนนำแม่เบียงเลย
อืม เออ
ส่วนหลาย
ป้าเราครัวให้ได้ <laughs> เราแพ้เลยแหละเออ
อยู่ตามคลิปนั่นแหละ
เออป้าเฮาเองเราอาบน้องอาบน้ำหายว่าซั่น
ใครเยอะมีของแกเนาะเนาะ
ซักผ้าขี้ผ้าเหี่ยว
อืม
เฮ็ดเบิดนะ
เธอต้องลุกขึ้นมาตลอดเด้อเฮ้ย
ที่มานอนแต่ตะลึงไม่นอนเลยฮะ ท่าน
เออบ่ได้อยู่ไฟใช่บ่
บ่แล้วอยู่ไผฝากแบกับแพ้ของเซาเลยเนาะ
อ๋อเขาบ่แม่นอันนั้นเขาผ่าเขาบ่ได้นัดใดเ
เปื่อยเลยเนาะ
เออ
ขาผ่าเขาบ่แม่นเฮาออกธรรมชาติเนาะ
อืม
อืม
อืมเราอยู่ก่อนเลยเราจะคิดดึงก่อนแล้วกัน
เพิ่น หมอเพิ่นบอกกำหนดให้เฮาอยู่บ่จักจักเดือนเซาแผลหรือว่าสองอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เซาบ่
จะออกไปนั่นเนาะ ให้กินน้ำร้อนอยู่ดี น้ำบ่อนะ
บ่ได้ให้กินน้ำร้อนได้อุ่นๆมันได้
โอ้
กินน้ำร้อนบ่ได้เลย อุ่นๆ
เออแต่น้ำนมน่ะออกดีบ่ได้บ่ออก
โอ้ฮากะฮากะพยายามปั๊มมือนี้เลยนะ
กลัวยังบ่ติงเนาะ
ใช่บ่
อืม
เอ้พอตอนนั้นไปกินน้ำขิง
บ่อยากออกเลยสาม สามมื้อสี่มื้อเนาะ
อยากกินน้ำขิงแล้วก็ออกดีได้ เขาจะบ่ให้กินใช่บ่
น้ำเค็งน้ำมัน
อันมันสีวนกันกับยาหมอหายมา ต้องกินยาหมอหลวงหายเบิดก่อน
อืม เจ็บตึงเลยแล้วตอนนี้เนาะ
อืม
แข็งตอนตอนแดงๆแข็งเจ็บตึงอยู่แล้ว
อืมตึงแต่กำลังตึงเลยเดี๋ยวนี้
ใครกินน้ำแข็งก็สิแบบแวบๆ
เล่นบ่ได้
บ่ได้
หน่อยนึง
ป่วยเนาะ
ปาดบ่
ฮะบ่ออกธรรมชาติ
อืม
มันออกสองโลสามอย่างนี้น้อยนึงนะ
อืม
โลเออ <laughs> บ่แม่นอันนี้บ่นี่นี่ซ้ำนี่ แต่มันต้นมันน่ะ
ออกมาออกมาคือใหญ่แท้ซะเนาะ
เออ
อืม
สองโลสามเป็นน้อยน้อยๆแล้วก็เขาเอาไปใส่เครื่องอบไว้ก่อน
อืม
ถ้าอยู่ในหันเป็นอาทิตย์ผู้โรงพยาบาลอยู่สองอาทิตย์ไปแล้ว
มันคลอดก่อนกำหนดบ่
แม่นเขากำหนด
เออ
น้อยโพด
อันนี้พัด จนเลยแหละสี่สิบเอ็ดสัปดาห์
เขาระบาดไปเขาระวานเว้ากันแม่ว่าไปเป็นใหญ่แท้วะต่างกับบ่ชี้สได้เท่า <laughs> แม่นบ่
อืม
ตกใหญ่นี่นี่นะ
สี่สิบเอ็ดอาทิตย์ค่ะ
เออ มันเลยไปบ่นั่นใด
เลย
เพราะหยังเขาเอาหมอเขาบ่ได้บอกให้เฮาไปบ่ซะฮอดกำหนดเอาไปออกโลด
ฮะ โอ้แล้วจนจนเที่ยวไปเช็คเท่าใดเถื่อเนาะเฮ้ย
จนรู้สึก เออ
เที่ยวไปเช็คน้ำหมอเท่าใดเถื่อ
อืมหมอบ้านเฮาก็บ่ปานใดเนาะเขาสินั่นเนาะแม่นบ่เขาเจ้าก็บ่ได้บอกรู้แหล้ว เอ้นอนข้าง
เบิดสิบไปล้าน
บ่ป้าผ่านี่ได้ รวมไปด้วยเตเล็ดนะ สิไปล้านก็ตกจากหมื่นให้บ้านเฮาอาจจะเมืองไทย
สามหมื่น
สามหมื่นบาทบ่ เออ แพงแต่ว่า ค่าหามกันนอนได้เนาะ
รวมเขารวมเฉพาะค่าพาก็หาล้าน
อืม อืม
ค่านอนโรงหมอค่ายาค่ากินค่า
ก็แม่นถ้าเราบ่ได้เฮ็ดบัตรประกันชีวิตเด้เนาะ
เก็บค่ายาต่างหากเลยซะ
แม่นแหละ
ค่ายาเขามาเก็บแต่ละเช้าแต่ละเช้าเนาะ
อืม แต่การดูแลดีทุกอย่างเลยเนาะ ดีแม่นบ่
เออดีบริการดีละเงินเนาะ
<laughs> เงินฮอดก็ถึงได้เฮ้ย
เออเงินถึงก็
สบายดีสบายดีน้องลุงเป็นจังได๋ได้ได้ลูกนี่ฮะหรือว่าได้ลูกได้น้อง
มีเบิดแล้ว
แพงน้องหลายๆเด้อ
เลย
ดึกๆแล้วบอกพ่อหน้าตื่นขึ้นมาเบิ่งน้อง <laughs> เอ้าช่วงไอ้อันนั้นให้ท็อปสวยกันใดวันนั้นได้เมื่อยเด้ นะอันนี้ได้เมื่อยได้เธอบ่ผู้หญิงเฮานี่นะเมื่อยได้เออได้สิเอาอันเฮาเมื่อยเจ็บนมก็เจ็บทรมานบัดนี้
เมื่อยแล้วเพลียแล้ว
ท็อปเองว่าอื้ออื้อเอาได้เสียงอีแต่ฉันเอ๊ะปลุกกันเอาได้
โลเป็นเงินแต่เก่า
ช่วยกันตอนนี้แหละช่วงช่วงนี้แหละช่วงที่เฮากำลังเมื่อยช่วงเฮาออกใหม่นี่ ยิงคอดธรรมดาใช้ให้เจ็บแผลได้ ก็เบิ่งแต่ตอนเฮาอยู่ในโรงพยาบาลเพิ่นหมอเพิ่นช่วยเบิ่งเด้เฮาอยู่ในหมุกเด้ แต่ว่าพอเฮามาเฮือนนี่ฮะต้องให้แฟนเฮานั่นแหละลุกขึ้นมาได้มันไหายตอนคืนกะ
อยู่ไทยนะหมอซอยเบิ่งอยู่ดอก
เออ บัดขี้เหนียวก็ต้องช่วยกันเด้เฮ้ยบ่ถึงว่าเฮามาเฮือนนี่
อืม
เอาเบิ่งกันเองอยู่ลาวกัน
สอบเองแล้ว
อืมบ่แล้วตื่นได้เมียว่ะ
อยู่ในห้องหมอยังหาผิดชอบเองคันเรื่องขี้เหนียวนะ
ไป บ่แล้วตอนนี้เฮามาเฮือนนี่ โตแล้วรับผิดชอบ
<laughs> นะ
<laughs> เออช่วยกันเด้เฮ้ย
ยันบ่วิทย์แม่เบียงอยู่
เราสิบ่เมื่อบ่เรานอนอยู่พี่บ่ เรานอนพี่บ่แม่เมีย
ไผสิเฮ็ด
อืม
ยังเฮ็ดบ่เป็นยัง ยังเมียนยังบ่เป็น
กับก็ระวังช่วงคอเนาะจับเนาะ
อืม อืม
ช่วงคอเนี่ยยังอ่อนๆได้
อย่าง
เออเธอผู้ลูกใหม่นะเธอต้องระวังตรงคอจับซ้อนขึ้นมาทางนี้เนาะต้องระวังเด้อเฮ้ย ช่วยกันทันได้ตอนกลางค่ำกลางคืน ทรมานช่วงนี้แล้วผู้หญิงเฮา เฮ้ยมานอนเถอะเนาะ ไปทางใดดะเพาะนะลาคลิปอยู่
เอาลาไปก่อนเด้อผัก
<laughs>
แซนซ่องสังเพชรเชโนเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ก็ซ่องกันหน้าเด้อฝากหน่อยเด้อ
กดไลค์ ตาอ้นเนาะ
มาเอามาเบิ่งมาอันมาเบิ่งมาเยี่ยมนั่นแหละบ่ได้ได้เฮ้ย
เอาอีกบ่
<laughs> ไปเด้อลากันเด้อเจ้อ้นเด้อมาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ จังใดก็ขอให้ทั้งแม่ลูกแข็งแรง
ขอบใจหลาย
ฝากให้อันพ่อเด้อเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเออ
ต่อต่อต่อ
<laughs> ช่วยเบิ่งด้วยกันได้
อืม
บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆฝากติดตามแม่เด้อ